สวัสดีครับ ผมนายปานเทพหนึ่งเคียน นักศึกษาแผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี และนายภัทราวุฒิสร้างสอบ
สวัสดีครับ
และนายสุรชัยอาจหาร
สวัสดีครับ
ต่อไปนี้นายภัทราวุฒิสร้างสอบจะอธิบายการทำงานของชุดโคมไฟสนามเคลื่อนที่นี้ครับ
การทำงานของมันนะครับก็ ใช้ ไฟเสียบไปที่ปลั๊กครับแล้วก็กางขาตัวนี้ออก ครับ ขามันจะ ช่วยในการรับน้ำหนักของโคมไฟครับส่วน ตัวเสียบเสร็จแล้วก็ เปิดเบรกเกอร์ครับ ขนาดไฟ 400 วัตต์นะครับ แล้วก็เสาของมันจะ ชักขึ้นชักลงได้ประมาณ 3 เมตรครับ
ครับผลสรุปนะครับ ชุดโคมไฟสนามเคลื่อนที่นี้สามารถใช้ในงานกิจกรรมได้ต่างๆ เช่นเข้าค่ายลูกเสือปฐมนิเทศ หรืองานกีฬา หรือ งานต่างๆนะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ